สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมการใช้งานตัวระบบแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนั่นเองนะคะ หรือว่าระบบ Ubarter ของเรานะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ว่าระบบนี้เนี่ยคืออะไรนะทำขึ้นมาเพื่ออะไร ง่ายๆเลยทุกคนคอนเซปต์ของระบบนี้นะคะ คือเป็นแพลตฟอร์มนะคะ เพื่อสร้างขึ้นมาให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาสินค้าที่เราเนี่ยนะไม่ต้องใช้แล้วหรือว่าเอาง่ายๆคือไม่ต้องการแล้ว หรือมีมากเกินความจำเป็นเนี่ยนะไปแลกกับของที่เราเนี่ยต้องการหรือว่าอยากได้มากกว่าได้นะคะ หมายความว่ายกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีสมมติว่าเราเคยอ่านหนังสือการ์ตูนใช่ไหมสมมุติเราเคยอ่านหนังสือการ์ตูนสักเรื่องหนึ่งปุ๊บเนี่ยเราก็อ่านจบแล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยหนังสือการ์ตูนเรื่องนั้นเนี่ยก็ถูกตั้งไว้ที่บ้านของเราเฉยๆในขณะที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย เราสามารถที่จะเอามาลงเพื่อทำการแลกเปลี่ยนนะคะกับสิ่งที่เราอยากได้มากกว่าในระบบนี้ได้เก็ตไหมทุกคนยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเอาหนังสือการ์ตูนเนี่ยมาแลกกับตัวเซรั่มแก้ฝ้าไหมหรือว่าเราอาจจะเอาหนังสือการ์ตูนเนี่ยมาแลกกับอย่างอื่นที่เราต้องการมากกว่าไหมของกินอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งตัวของการแลกเปลี่ยนเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะคะไม่ใช่แค่ตัวของเราเนี่ยสามารถแลกสินค้ากับบริษัทได้เท่านั้น แต่เราเนี่ยนะจะสามารถแลกนะสินค้าระหว่างสมาชิกด้วยกันได้ด้วยนะยกตัวอย่างเช่น เพื่อนของเราเนี่ยนะอาจจะมีเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอ่ะสมมติเป็นลำโพงนะลำโพงที่อาจจะแบบเอ้ย ซื้อของใหม่ไปแล้วอ่ะไม่ได้อยากใช้ของเก่าแล้วอ่ะแต่ของเก่ามันยังดีอยู่มันยังใช้งานได้อยู่อ่ะเขาก็สามารถที่จะเอามาลงลำโพงมาลงได้นึกออกไหมคะแล้วถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยเฮ้ยฉันมีแบบ โทรศัพท์ iPhone เครื่องเก่านะที่แบบไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วเนี่ยนะ ก็เฮ้ยอยากจะเอามาแลกกับลำโพงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะหลักการของมันเนี่ยก็คือเป็นระบบที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเป็นของที่เราอยากได้มากกว่าได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินสดไปหาซื้อมาเก็ตไหมคะซึ่งในระบบนี้เนี่ยสามารถที่จะลงได้ทั้งสินค้าใหม่แล้วก็สินค้ามือสองนะคะซึ่งเวลาที่เราลงสินค้ามือสองเอาไว้ปุ๊บเนี่ย ก็จะมีแถบคาดเอาไว้นะคะว่าสินค้าชิ้นนี้เป็นสินค้ามือสองเช่นเดียวกันค่ะเวลาที่เราเนี่ยไปแลกสินค้ากับเพื่อนนะคะเราก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันค่ะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าใหม่หรือว่าเป็นสินค้ามือสองก็จะมีแถบคาดให้ดูเรียบร้อย ตัวไหนที่เป็นมือสองก็จะมีแถบคาดว่าเป็นมือสองเอาไว้นั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยเวลาที่มันแลกกันเนี่ยค่ะโดยที่เราไม่ได้ใช้เงินสดเนี่ยแน่นอนค่ะมันก็จะมีกรณีที่เขาเรียกว่าสินค้าเนี่ยมีมูลค่าที่ไม่เท่ากันนะยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ย เราจะเอาสินค้าที่มีมูลค่านะคะ345อ่ะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยในตัวระบบในการแลกเปลี่ยนของเรานะคะเราก็จะใช้เขาเรียกว่าใช้ตัวของหน่วยเนี่ยจะเรียกว่า U Candy ค่ะทุกคนคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะเทียบมูลค่าแล้วเนี่ยเวลาที่เราลงสินค้าเพื่อมาทำการแลกเปลี่ยนเนี่ยเอาง่ายๆคือ1 U Candy ก็เท่ากับประมาณ1บาทโอเคไหมทุกคนยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติวันนี้เนี่ยเรามีสินค้าที่จะลงเนี่ยนะมูลค่าประมาณ200บาทนะ เราก็ใส่หน่วยเป็นคร่าวๆไว้ว่าโอเคของเราเนี่ยราคาสินค้าคือ200 U Candy นะคะเราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคเวลาที่เราแลกตัวนี้เนี่ยจะได้เทียบมูลค่ากันง่ายๆโอเคไหมคะทีนี้ในกรณีที่สินค้าที่จะแลกกันเนี่ยมูลค่าไม่เท่ากันทำไงดีนะยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้เนี่ย เรามี iPhone เนี่ยเครื่องนึงเนี่ยมูลค่าอยู่ที่สมมุติว่าเป็นมือสองนะเราจะตั้งมูลค่าของเขาเนี่ยอยู่ที่ 20,000 20,000 U Candy ปรากฏว่าเราเนี่ยอยากจะได้สมมติว่าเป็นเซรั่มแก้ฝ้าละกันเซรั่มแก้ฝ้าสมมติเป็นเซรั่มแก้ฝ้านะเซรั่มแก้ฝ้าเนี่ยขวดนึงเนี่ยมันแค่ประมาณสมมติ400บาทเองนะทีนี้ไอ้400บาทกับ 20,000 บาทเนี่ยมันไม่เท่ากันถูกไหม ทีนี้เดี๋ยวขอวาดรูปนิดนึงจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนนะคะสมมุติแบบนี้ใช่ไหมคะสมมุติว่าเราเนี่ยนะมีโทรศัพท์นะเรามีโทรศัพท์นะนี่คือ iPhone นะเราตั้ง iPhone เอาไว้เนี่ยนะ 20,000 20,000 U Candy ซึ่ง วันนี้เนี่ยเราต้องการทำการแลกเปลี่ยนกับตัวเซรั่มแก้ฝ้า สมมุติเซรั่มแก้ฝ้าเนี่ยเซรั่มเป็นเซรั่มแล้วกันเขียนเซรั่มเซรั่มเนี่ยแค่400 U Candy เอง นะซึ่งแน่นอนค่ะเราเอา 20,000 ไปแลกกับ400เนี่ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าถูกไหมทุกคนดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะเวลาที่กรณีที่สินค้าเนี่ยมูลค่าไม่เท่ากันเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือกเขาเรียกว่าหลายชิ้นแลก1ชิ้นได้หรือว่า1ชิ้นแลกหลายชิ้นได้ยกตัวอย่างเช่นอันนี้เนี่ยสมมุติว่า iPhone จะไปแลกเซรั่ม400 U Candy เนี่ย เราก็อาจจะขอสัก50 ชิ้นเอาเซรั่ม50 กล่องนะมาแลกกับ iPhone นะคะหรือกรณีที่สมมติว่าเจ้าของร้านนี้เนี่ยคือเจ้าของร้านสมมุติว่าร้านเบอร์2สมมุติคนนี้เนี่ยคือสมาชิกเบอร์2นะคะเป็นสมาชิกเบอร์2ทีนี้เนี่ย เขาอาจจะลงสินค้าเอาไว้หลายรายการก็ได้เช่นเขาจะลงเซรั่มใช่ไหมแล้วเขาก็มีสมมุติว่ามีสินค้าตัวอื่นด้วยเช่นเขาอาจจะมีเป็นแชมพูแล้วกัน เขามีแชมพู เขามีเป็นตัวของอะไรอีกอะทุกคน ครีม เป็น body cream สมมุติว่าเป็น body cream แล้วกันเป็น body cream นะแล้วก็มีตัวครีมทาหน้าด้วย ครีมทาหน้าแก้สิวสมมุติว่าเป็นแบบนี้นะทุกคนนะสมมุติว่าอย่างนี้เนี่ยอันนี้400อันนี้400สมมติว่าอันนี้400 U Candy ใช่ไหมอันนี้400ใช่ไหมคุณก็สมมติว่า4ชิ้นก็คือคุณสามารถเอาของเนี่ยเอาง่ายๆคือเอา iPhone 1เครื่องเนี่ยมาแลกกับ เจ้าของร้านในร้านเดียวกันเนี่ยสมมติว่าเขาลงเอาไว้4รายการนะคุณก็อาจจะไม่ต้องเลือกเป็นเซรั่ม50ชิ้นก็ได้คุณก็อาจจะเลือกเป็นโอเคอันนี้400ใช่ไหม400 400 400รวมกันปุ๊บเป็น 2,000 ใช่ไหมคะคุณก็อาจจะเลือกเป็นอย่างละ10ชิ้นอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ10สมมุติว่า อย่างละ10ชิ้น10ชิ้นเอาง่ายๆคือสมมติคุณเลือกไปอย่างละ10ชิ้น10ชิ้น10ชิ้น มีสมมติว่ามี1 2 3 4มี5รายการแล้วกันจะได้ลงตัวหน่อยนะคะ5รายการเนี่ยนะเลือกไปเนี่ย10ชิ้น10ชิ้น10ชิ้นก็อาจจะไม่เลือกนี้เป็น50ชิ้นก็ได้ก็เลือกเป็น10 10 10 10 10แบบนี้รวมมูลค่าปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น 20,000 เท่ากันเนี่ย ก็สามารถเอามาแลกได้นะคะเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยคุณก็จะเอา iPhone เนี่ยให้กับร้านเบอร์2ไปสมมติคุณเป็นร้านเบอร์1 โอเคไหมคะ คุณเป็นร้านเบอร์หนึ่งนะ คุณก็สามารถที่จะเอา iPhone เนี่ยมาแลกกับเซรั่มแก้ฝ้า 10 ขวด แชมพู 10 ขวด ครีมบอดี้ครีม 10 ขวด แก้สิว เซรั่มแก้สิว 10 ขวด แล้วก็ครีมทาหน้าอีก 10 ขวด แบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าเอาง่ายๆคือ คุณจะเลือกอะไรก็ได้ในร้านของเขาเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะเอาทำการแลกเปลี่ยนกัน ทีนี้ในกรณีที่สินค้าเนี่ยนะ สมมติว่ารวมมาแล้วปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าอุ้ยของคุณเนี่ยมี 20,000 U Candy ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าของที่ร้านเขาเนี่ยคุณกดไปกดมาปุ๊บเนี่ยรวมมูลค่าได้เต็มที่เนี่ยนะมันก็อยู่ที่สมมติว่า18,000 U Candy สมมตินะรวมปุ๊บเนี่ย18,000 U Candy เนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรแล้วทำไงได้บ้างนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจทุกคน คือระบบนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้หลักการในการต่อรองได้นะคำว่าต่อรองได้หมายความว่าไง ถ้าคุณพึงพอใจที่จะแลก iPhone กับตัวของ สินค้าทั้งหมดเนี่ยรวมแล้ว 18,000 U Candy เนี่ยแต่คุณพอใจอ่ะ คุณก็สามารถแลกได้นะไม่จำเป็นที่สินค้าเนี่ยจะต้องมูลค่าเท่ากันตลอดทุกครั้ง ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้กดแลกและผู้เขาเรียกว่าผู้รับแลกนึกออกไหมคะ วันนี้เนี่ย คุณสามารถที่จะไปกดขอแลกกับคนอื่นได้ เช่นเดียวกันค่ะ คนอื่นก็สามารถกดขอแลกกับคุณได้ ทีนี้เนี่ยเวลาที่คนอื่นเนี่ยมากดขอแลกกับคุณเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยนะคะจะยอมแลกด้วยไหม หรือจะมีการต่อรองอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ เช่น ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเขามากดขอแลกกับคุณว่าเออขอเอา 18,000ของทั้งหมดเนี่ย18,000 U Candy เนี่ยมาแลกกับ iPhone มูลค่า 20,000 U Candy ได้ไหมสมมติเขากดขอแลกกับคุณไป คุณก็ไปกดดูรายการได้ค่ะว่าโอเค มีคนมากดขอแลกกับฉันนะ ถ้าคุณ happy ที่จะโอเคอะฉันโอเคอะก็ดีกว่าวางทิ้งของไว้เฉยๆอะคุณก็แลกกับเขาด้วยได้นึกออกไหมคะ ก็ถือว่าเป็นการแลกเนี่ยถือเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ โอเคไหมแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่โอเคอะ20,000มาแลกกับ18,000โอเคไม่ happy คุณก็กดปฏิเสธรายการไปก็ได้นะคะ หรือในกรณีที่ เฮ้ยฉันไม่โอเคอะแต่ฉันก็ยังอยากคุยกับเธออยู่นะก็โอเคนะกับสินค้าของเธอเนี่ยมูลค่า18,000เนี่ยแต่ว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันคือถ้าเกิดว่า 20,000น่ะ20,000น่ะขอแลกกับ18,000เนี่ยฉันขอให้อย่างนี้ได้ไหมเธอเพิ่ม U Candy มาได้ไหม ทีนี้เนี่ยมาเรื่องของ U Candy ละ U Candy คืออะไรทุกคน U Candy เนี่ยคือ เทียบง่ายๆเนี่ยทุกคนมันก็เหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมูลค่านะคะแทนเงินนั่นแหละทุกคน U Candy เนี่ย ตัว U Candy เนี่ยค่ะจะสามารถที่จะใช้เหมือนกับเปรียบเสมือนกับคล้ายๆกับแทนเงินได้ทุกคนในระบบนี้นะจะเฉพาะใช้เฉพาะในตัวระบบ Ubarter ของเรานะทุกคนนะ คือเหมือนจะเป็นแต้มที่สามารถที่จะเอามา แลกเอามาใช้เหมือนกับเป็นแทนมูลค่าได้อะค่ะยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ย สมมุติว่า U Candy เนี่ยเวลาที่คุณทำการสมมุติว่าคุณบอกว่าโอเคคุณมี 20,000 ของของคุณเนี่ย20,000 U Candy นะแล้วคนเนี้ยเขาโอเคขอแลกมาด้วย 18,000 ใช่ไหมคุณบอกว่าเออไม่โอเคอ่ะคือสินค้าเนี่ยโอเคนะแต่ว่าฉันขอเพิ่มมาเป็น U Candy เพิ่มมาอีกสักแบบ1,100 1,500หรือ 2,000 ได้ไหม คุณก็อาจจะขอเขาว่าโอเคสินค้าของเธอเนี่ย18,000โอเคนะเขากดมาขอแลกกับคุณใช่ไหมแต่คุณบอกว่าโอเคงั้นฉันขอพอตอนที่คุณจะกดต่อรองกับเขาเนี่ยคุณก็บอกว่าฉันขอเพิ่มเนี่ย สัก 1,500 U Candy ได้ไหม เพื่อที่จะเอามาแลกกับ iPhone ของฉัน นะแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าพอคุณกดต่อรองกลับไปปุ๊บเนี่ยแล้วเขาบอกว่าโอเคก็ถ้าเกิดเอาของของฉันไปปุ๊บเนี่ยแล้วฉันเพิ่ม 1,500 U Candy เนี่ยแล้วฉันได้ iPhone มาฉัน happy อ่ะก็ถือว่าเป็นการแลกก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์ ทันไหมคะทีนี้เนี่ยเวลาที่คุณเนี่ยนะคุณก็จะได้อะไรไปคะคุณก็จะได้เป็นตัวเซรั่มที่คุณ request ไปถูกไหมเซรั่มแชมพูครีมแก้สิวต่างๆพวกเนี้ยรวมมูลค่าเนี่ย18,000 บวกกับ 1,500 U Candy ของก็จะถูกส่งไปที่บ้านของคุณนะคะทีนี้ไอตัว 1,500 U Candy ตรงนี้เนี่ยนะคุณเอาไปทำอะไรได้ไอ 1,500 U Candy ที่คุณได้ไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าที่เรียกว่าเป็นกระเป๋า U Candy ของคุณ นะคะตัวกระเป๋า U Candy ตัวนี้เนี่ยคือเอาง่ายๆคือคุณก็สามารถที่จะใช้ไปกดแลกกับของอะไรก็ได้เลย ที่อยู่ใน Ubarter นะคะเช่นโอเคสมมติคุณมี 1,500 U Candy ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยคุณมีสินค้าอะไรให้กดแลกได้บ้างนะคะซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่คุณจะแลกกันเนี่ยคือคุณเอาของมาแลกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยคุณมีสมมติ 1,500 U Candy ปุ๊บเนี่ย สมมติว่านี่นะคะตัวสมมติว่าเป็นตัวนี้แล้วกันตัว test รับผลิตนะคะ Deep Moisture Yuzu Cream 30 กรัมนะตัวนี้ฉันอยากได้ตัวนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเอา U Candy ของคุณเนี่ยราคาตัวนี้เนี่ย518 U Candy ใช่ไหมคะคุณมี 1,500 คุณก็สามารถที่จะเอา U Candy เนี่ยมาแลกตัว518ตัวเนี้ยแล้วได้ครีมตัวเนี้ยไปเลย get ไหมทุกคนทีนี้ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่า วันนี้เนี่ยคุณไม่ใช้ U Candy ในการแลกกับของเหล่านี้ก็ได้นะก็เก็บเอาไว้ก็ได้นะเผื่อในครั้งถัดๆไปเนี่ยมีกรณีที่มีคนมากดแลกของคุณปุ๊บเนี่ยแล้วเขาเนี่ยโอเคมูลค่ามันเทียบแล้วมันไม่เท่ากันเนี่ยนะคุณก็สามารถที่จะใช้ U Candy เนี่ยมาเติมได้ให้มูลค่ามันใกล้เคียงหรือเท่ากันตามแต่ละฝ่ายที่ happy นะคะประมาณนี้โอเคไหมทุกคนคือ U Candy เนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อให้มันมีการแลกเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นในกรณีที่สินค้าหรือบริการเนี่ยมูลค่ามันไม่เท่ากันเท่านั้นเองค่ะตัว U Candy จะไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะแต่ U Candy เนี่ยจะสามารถที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนกับสินค้าอะไรก็ได้ในแพลตฟอร์ม Ubarter ทั้งหมดเลยโอเคนะคะทีนี้ อ่ะส่วนต่อมานะคะ เรื่องของ U Candy จบแล้วนะคะ เรื่องของกรณีสินค้ามูลค่าไม่เท่ากันจบแล้วนะคะ ก็คืออ่ะหลายชิ้นสามารถแลก1ชิ้นได้นะ ถ้าเกิดว่ากรณีที่แลกหลายชิ้นปุ๊บอ่ะยังไม่จบอีกนะคะ ก็คือไปในขั้นของการเจรจาต่อรองได้ เช่นโอเคอาจจะแลกสินค้าในมูลค่าที่ไม่เท่ากันสามารถทำได้นะคะ รวมทั้งโอเค ถ้าเกิดไม่เท่ากันได้จริงๆเนี่ยก็คืออ่ะใช้ U Candy เติมเข้าไปได้ ทีนี้เนี่ยเราได้ U Candy มายังไงทุกคน เราได้ U Candy เนี่ยเราก็แค่เติมเงินเข้าไปทุกคนอ่ะเอาง่ายๆคือเวลาที่เราเติมเงินนะในการกดเติมเงินเข้าไปเนี่ยนะ1บาทที่เราเติมเข้าไปเนี่ยก็จะเท่ากับ1 U Candy นะคะ1บาทเท่ากับ1 U Candy นะทีนี้คนที่ได้ U Candy ไปเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนกับสินค้าอื่นๆที่อยู่ในระบบนะตามราคา rate ราคาของ U Candy ได้ นะคะ ทีนี้ในส่วนต่อมาทุกคน อ่ะเรื่องของการแลกเปลี่ยนจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวจะมาแนะนำกดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเวลากดแลกของจริงเนี่ยจะกดกันยังไงนะคะ แต่ว่า ขั้นตอนถัดมาก่อนทุกคนเราจะมาคุยกันเรื่องของภาพรวมก่อน ภาพรวมในส่วนต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของ ค่าธรรมเนียม นะคะ ค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าบริการเนี่ยนะเป็นยังไงทุกคน ค่าธรรมเนียมและค่าบริการค่ะ ก็คือจะมีแบบนี้ทุกคน เราจะเสียค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการเนี่ยก็ต่อเมื่อนะคะก็ต่อเมื่อ มีการแลกสำเร็จเท่านั้นนะคะถ้าเราแลกไม่สำเร็จเราไม่จำเป็นต้องเสียค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการโอเคไหมคะกรณีที่สมมติว่า ในการแลกเปลี่ยนนะค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการในการแลกเปลี่ยนเนี่ยเมื่อสำเร็จเนี่ยจะอยู่ที่ 4.5% ตามมูลค่าสินค้า ต่อฝั่งเดี๋ยวนะเขียนนิดนึงตามมูลค่าการแลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยนนะคะ ต่อฝั่ง ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยถ้าตัวของคุณใช่ไหมคะตัวของคุณเนี่ย มีสินค้านะมูลค่าเนี่ย100 บาท ที่จะทำการแลกเปลี่ยนกับอีกคนหนึ่งนะคะกับอีกคนหนึ่งอันนี้คือ A อันนี้คือ B แลกเปลี่ยนกับอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็มีสินค้าเช่นเดียวกันนะคะสินค้าก็มูลค่าสมมติว่าของเจ้านี้เป็นมูลค่า120 บาทละกันแต่คุณไปขอกดแลกกับเขา100ขอแลก120ถ้าเกิดโอเค B โอเค B happy ก็สามารถแลกได้โอเคไหมคะกรณีที่ขอแลกกันปุ๊บเนี่ยแล้วปรากฏว่าต่อรองแลกกันไปแลกกันมาปุ๊บเนี่ยแล้วแลกกันไม่สำเร็จนะคะแลกกันไม่สำเร็จนะอันนี้เนี่ยคุณก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเลยนะไม่ต้องเสียค่าบริการไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม 4.5% นี้นะคะโอเคไหม แต่ว่าในกรณีที่มีการแลกกันสำเร็จนะมีการแลกกันสำเร็จนะ คุณนะคะจะเสียค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการเนี่ยอยู่ที่ 4.5% ตามมูลค่าสินค้าการแลกต่อฝั่งเช่นวันนี้สินค้าคุณ100 บาทใช่ไหมคะคุณก็4คูณเข้าไปนะ 4.5% เท่ากับว่าคุณจะจ่ายค่าธรรมเนียมนะคะหรือค่าบริการเนี่ยอยู่ที่ให้กับระบบเนี่ยอยู่ที่ 4.5 บาทเท่านั้นเองทุกคน โอเคไหมคะ ส่วนตัวของ B นะคะ เอาสินค้ามาแลกเนี่ยนะ อีกฝั่งนึงเอาสินค้ามาแลกเนี่ย120เนี่ย เวลาที่คิดค่าธรรมเนียมนะคะ ก็คือคูณด้วย 4.5% นะคะ จากมูลค่า 120 นั่นเองนะคะอ่ะ เดี๋ยวเคาะตัวเลขออกมาให้ดูเลย อย่างเช่นของเจ้านี้ 120 นะคะ คูณด้วย 4.5% อ่ะ ค่าธรรมเนียมก็เท่ากับเท่าไหร่ทุกคน 5.4 บาทนะคะ ก็เป็นค่าธรรมเนียมที่จ่ายเข้าระบบให้เท่านั้นเอง แต่คุณได้สินค้าที่เอาง่ายๆคือสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยกลับไปนะคะ และคุณก็เอาง่ายๆคือของที่คุณไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย คุณก็ส่งต่อให้คนอื่น สามารถที่จะเอาไปใช้ต่อได้หรือใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้นั่นเอง นะ เท่านี้เองค่ะ คือเอาง่ายๆคือค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการเนี่ย 4.5% เมื่อมีการแลกสำเร็จต่อฝั่ง นะคะ โอเค ทีนี้ ส่วนต่อมาค่ะทุกคน ส่วนต่อมาอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวอาจจะมีคำถามว่าโอเค แล้วค่าธรรมเนียมเนี่ยไปจ่ายตอนไหนอะไรยังไงนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ นะคะ ส่วนต่อมาทีนี้นะคะ เวลาที่เราทำการแลกเปลี่ยนทุกคนมีค่าธรรมเนียม 2 ส่วนนะทุกคนนะ นี่คือค่าบริการ เรียกว่าเป็นค่าบริการละกัน 4.5% เนี่ยคือค่าบริการของระบบ นะคะ ส่วนต่อมาทุกคนอีกส่วนหนึ่งอ่ะมาฝั่งนี้ละกัน อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือเวลาที่เราเนี่ยทำการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกันนะ เวลาที่เราทำการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกันเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งทุกคน คือบางทีเนี่ยเวลาทำการแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมคะ เราไม่ได้ คือเราเห็นรูปสินค้า แต่เราไม่ได้เห็นสินค้าของจริง ถูกไหมคะ บางทีเนี่ยคนมากดขอแลกอ่ะสมมติว่ามีคนมี iPhone ปุ๊บมากดขอแลกกับเราปุ๊บ ปรากฏพอเขาส่งของให้เราปุ๊บ อ้าว iPhone เปิดไม่ติดซะงั้น นะ นี่เรียกว่าของไม่ตรงปกถูกไหมคะ หรือว่าเอาง่ายๆคือของบางทีเนี่ยไม่ส่งให้อีกคนนึงเนี่ยที่เราทำการแลกเปลี่ยนกับเขาปุ๊บเนี่ย เราแลกกับเขาแต่เขาเนี่ย ไม่ส่งของให้เราหรือของที่ส่งให้เราเนี่ยมันไม่ตรงปก ยกตัวอย่างเช่นนาย A อ่ะสมมุติว่ากรณีนะ นาย A นะคะ นี่คือนาย A นี่คือสมมุติว่าไม่ใช่คุณ นี่คือนาย A นะ แล้วก็นี่คือคุณ โอเคไหมคะนาย A เนี่ยบอกว่านาย A เนี่ยมี iPhone นะ 1 เครื่องนะคะ มูลค่า 20,000 20,000 U Candy ทีนี้เนี่ยตัวของคุณเนี่ยนะก็มีสินค้าที่แลกกับเขาเช่นเดียวกัน คุณมีแหวนละกันเป็นแหวนเพชรนะคะ แหวนเพชรแหวนเพชรของแท้เลยนะ มูลค่าก็สมมุติว่า 20,000 U Candy เท่ากันเลย เนี่ยแหวนเนี่ยไม่ได้ใส่แล้วนะคะ ขอแลกกันนะ ปรากฏว่านาย A ก็กดตกลง คุณก็โอเคตกลง มีการแลกเปลี่ยนของกัน นาย A ก็ต้องส่ง iPhone ให้คุณถูกไหมคะ ส่วนคุณก็ต้องส่งแหวนเพชรให้นาย A ถูกไหม ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือคุณเนี่ยมีการส่งนะคะแหวนเพชรของคุณเนี่ยนะไปให้นาย A เรียบร้อยแล้วนะนาย A เนี่ยก็อาจจะส่งโทรศัพท์มาให้คุณเช่นเดียวกัน แต่ปรากฏว่าพอเปิดเครื่องพอคุณเปิดเครื่องคุณเนี่ยส่งแหวนเพชรเข้าไปแล้วมูลค่า 20,000 เท่ากับคุณจ่ายเขาไปแล้ว 20,000 ถูกปะแต่ปรากฏว่านาย A เนี่ยส่ง iPhone มาให้คุณปุ๊บปรากฏคุณเปิดมือถือปุ๊บอ้าว iPhone เปิดไม่ติดนี่หรือว่าเป็น iPhone mini จิ๋วอย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นโมเดล iPhone ส่งมาให้คุณเงี้ยแต่คุณส่งแหวนเพชรไปแล้วเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าไงอะไปทวงสิทธิ์อะไรจากเขาคืนได้จริงไหม ดังนั้นเนี่ยมันจะมีอีกส่วนหนึ่งทุกคนที่เราจะต้องทำทุกครั้งนะคะนั่นก็คือเวลาที่เราใช้งานการแลกเปลี่ยนเนี่ยเมื่อมีคนมากดแลกสินค้ากับคุณนะคะหรือคุณไปกดแลกสินค้ากับเขาเนี่ย สิ่งที่ทั้งสองฝั่งจะต้องทำถ้าตกลงในการแลกเปลี่ยนกันนะทั้งสองฝั่งจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่าวางเงินประกันนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดวันนี้เนี่ยวางเงินประกันตามมูลค่าสินค้าที่คุณมีการแลกเปลี่ยนกันยกตัวอย่างเช่นถ้ามูลค่าสินค้าเนี่ยนะอยู่ที่สมมุติว่า 1,000 มูลค่าสินค้าของทั้งสองฝั่งเนี่ยอยู่ที่ 1,000 ตามมูลค่าสินค้าของตัวเองเอาง่ายๆสมมุติว่าฝั่งนี้ มูลค่าสินค้า 1,000 U Candy ฝั่งนี้มูลค่าสินค้า 1,000 U Candy ใช่ไหมคะ คุณจะต้องมีการเขาเรียกว่าเติมเงินเข้ามานะคะเติมเงินเข้ามาในระบบเพื่อเป็นเงินประกันไม่ใช่เติมเข้ามาเป็น U Candy นะทุกคนนะเติมเงินเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเงินนะอย่ากดเปลี่ยนเป็น U Candy นะเพราะ U Candy จะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นตัวเงินได้โอเคไหมคะสิ่งที่คุณจะทำเข้ามาเนี่ยคือคุณจะเติมเงินเข้ามาซึ่งเดี๋ยวจะสอนให้นะคะจะมีคลิปวิดีโอสอนให้นะพอคุณเติมเข้ามาเป็นเงินประกันปุ๊บเนี่ยนะเพื่อความปลอดภัยและความบริสุทธิ์ใจของทั้งสองฝั่งโอเคไหมคะคุณเติมสมมติว่าสินค้าคุณมูลค่า 1,000 U Candy คุณเติมเงินเข้ามาเป็นเงินประกันเนี่ย 1,000 ไม่ต้องกดเปลี่ยนเป็น U Candy นะคุณเติมเข้ามา 1,000 บาทเป็นเงินประกันใน A ก็เติมเข้ามาเช่นเดียวกัน 1,000 บาท นะคะโอเคไหมทีนี้พอเติมเงินประกันเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะเราก็ทำการส่งของให้เขาได้นะเขาก็ทำการส่งของให้เรา เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อมาทุกคนเราก็จะไปเปิดดูพอได้รับของปุ๊บเนี่ยเราก็เช็คของของเราค่ะถ้าของของเราเนี่ยโอเคปุ๊บเราก็กดว่าตรวจสอบยอมรับสินค้าเรียบร้อยนะคะ ฝั่งเขาเช่นเดียวกันค่ะฝั่งเขาเมื่อเขาเช็คของของเราปุ๊บเนี่ยเขาก็กดตรวจสอบและยอมรับสินค้าเรียบร้อยนะคะเงินประกันเนี่ยก็จะถูกเด้งกลับเข้ามาที่กระเป๋าของเรา อัตโนมัตินะคะซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะถอนกลับคืนไปได้นะเพราะมันเป็นเงินประกันไม่ใช่เงินจ่ายค่าสินค้าใดๆสามารถที่จะถอนกลับไปเมื่อไหร่ก็ได้นะคะเมื่อคุณทำการแลกเปลี่ยนเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะทั้งสองฝั่งได้รับสินค้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาวางเงินประกันเนี่ยก็คือ วางตามสินค้าที่เราทำการกดแลกกัน เวลาที่คุณลงสินค้าเนี่ยอยู่ในระบบหรือแพลตฟอร์มของเราเนี่ยคุณยังไม่จำเป็นต้องวางเงินประกันก็ได้นะคุณลงสินค้าไปก่อนคุณลงไปก่อนคุณมีอะไรคุณลงไปก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการกดแลกกันเกิดขึ้นแล้วตัดสินใจที่จะแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้น นะคะค่อยวางเงินประกัน โอเคไหมคะ เราจะวางก็ต่อเมื่อไม่ใช่ตั้งแต่ตอนลงสินค้านะลงสินค้าคือลงเท่าไหร่ก็ได้คุณจะลงเป็นแสนเป็นล้านเลยก็ได้ แต่นะคะคุณจะวางเงินประกันก็ต่อเมื่อมีการกดแลกกันนะคะเมื่อกดแลกปุ๊บเงินเด้งกลับเข้าไปที่กระเป๋าของคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณจะถอนออกก็ได้หรือคุณจะเก็บเอาไว้ค้างไว้ในระบบก็ได้เพื่อเผื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันในครั้งถัดไปของคุณกับคนอื่นๆ ก็สามารถทำได้นะคะโอเคไหมทุกคน เคลียร์นะคะนี่คือการวางเงินประกันนะทีนี้นะคะในการ โอนเงินเข้าเนี่ยนะคะของเราเนี่ยก็จะโอนผ่านเขาเรียกว่าเป็นระบบ QR code นะเป็น PromptPay นะคะเพื่อไม่ให้วุ่นวายต่อการเขาเรียกว่าเช็คยอดเงินนะคะรวมทั้งเวลาที่ถอนเงินออกนะถอนเงินออกเนี่ยนะเวลาถอนเงินออกจากกระเป๋าเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะอยู่ที่เอาง่ายๆคือไม่ว่าคุณจะกดออกเนี่ยกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านเนี่ยนะค่าธรรมเนียมในการค่าบริการเนี่ยก็อยู่ที่25 บาทค่ะ เท่านั้นเองทุกคนนะคือคุณเวลาที่คุณกดถอนออกไปเนี่ยนะมันก็คือจะตัดยอดนะคะทุกวันศุกร์ในการกดถอนออกนะทุกวันศุกร์ปุ๊บคุณกดออกก่อนวันศุกร์ปุ๊บนะคะวันจันทร์นะคุณก็จะ ได้รับเงินนะที่คุณกดถอนออก โอเคไหมคะทุกวันจันทร์นะ วันจันทร์คุณก็จะได้รับเงินที่คุณกดถอนออกไปนั่นเองนะคะโอเคทีนี้นะคะใน part ของภาพรวมการใช้งานระบบแลกเปลี่ยนนะคะก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนแล้วเดี๋ยวในคลิปวิดีโอถัดมานะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะและสอนการใช้งานระบบแล้วค่ะทั้งเรื่องของการเพิ่มสินค้าและบริการของคุณเนี่ยเข้าไปในระบบเนี่ยเพื่อเตรียมการแลกเปลี่ยนเนี่ยเพิ่มยังไงนะอย่าลืมนะคะตอนเพิ่มสินค้าและบริการเนี่ยยังไม่ต้องใส่เงินประกันเข้ามาตามมูลค่าสินค้านะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการกดแลกกันนะคะจึงจะค่อยวางเงินประกันโอเคไหมคะ ในคลิปต่อมานะจะเป็นการเพิ่มสินค้าและบริการแล้วก็มีการกดแลกสินค้าและบริการกดยังไงนะการเติมเงินนะคะและการถอนเงินประกันเนี่ยนะกดนะเติมยังไงถอนยังไงจะกดนะแปลงตัวเงินเนี่ยเป็น U-Candy ยังไงจะจ่ายค่าธรรมเนียมค่าบริการ 4.5% เนี่ยจ่ายยังไง นะคะเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ